โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบสอง ค่ำ เดือน หก ปีมะเส็ง ตรงกับวันเต่าโลก คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ อยากจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณมีแผนการในใจที่จะพัฒนาตน พัฒนางานที่ทำอยู่ให้ดีขึ้น มีเกณฑ์ขยายกิจการงานออกไป หรือได้สร้าง connection ให้กว้างขวางออกไปอีก ดวงการงานดีมาก การเงิน การเงินเข้าๆออกๆ ไม่แน่นอนมั่นคงนัก คุณก็ดูไม่ค่อยจะกระตือรือร้นในการหารายได้ วันนี้รู้สึกอินดี้ บางคนก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายตามใจตนเองมากเกินไป แต่ข้อดีของคุณ คือยังคงหมุนเวียนเงินได้เป็นอย่างดี เพราะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ ความรักและครอบครัว คุณมองความรักเป็นเหมือนขนมหวาน เหมือนดอกไม้แรกแย้ม มีเกณฑ์ได้พบรักที่สดใส หัวใจพองฟูเป็นสีชมพู ส่วนคนมีครอบครัว ควรระวังเด็กในครอบครัวจะใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือต้องเสียเงินเพราะการศึกษาของบุตรหลาน แต่โดยรวมไม่มีปัญหาอะไร สีมงคล สีชมพู ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมชมชอบ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การเงิน การงานก้าวหน้าโดดเด่น เป็นฤกษ์ดีสำหรับการเริ่มกิจการใหม่ หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ธุรกิจสตาร์ทอัพ จะประสบความสำเร็จเป็นที่พอใจ คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เพิ่มเงินเดือน การเงิน คุณฉลาดในการหมุนเงิน และการหาเงินของคุณ ก็มีทักษะเหนือกว่าคู่แข่งการค้าขาย สร้างกำไรให้กับคุณได้อย่างมาก การลงทุนใดๆ จะมีผลงอกเงยเป็นเงินทอง การเล่นหุ้น ออกเงินกู้ จะโดดเด่น และทำกำไรได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว คุณกระตือรือร้นในการตามหาคนที่ใช่ และมีแนวโน้มที่ดีที่จะพบคนที่คุณฝันไว้ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว จะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือบุตรหลานของคุณต้องไปเรียนต่อยังต่างถิ่นต่างแดน สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมชมชอบ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้อาจต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับงานที่จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง บางคนจะต้องพบกับคู่แข่งที่สร้างความลำบากใจให้กับคุณไม่ใช่น้อย แต่หากตั้งสติสมาธิให้ดีในงาน คุณจะสามารถทำได้สำเร็จดีกว่าที่คาดไว้ แม้วันนี้จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือ แต่ผลงานของคุณจะทำให้ทุกคนต้องนับถือ การเงิน เงินเข้ามือซ้าย จ่ายออกมือขวา แสดงถึงการหมุนเวียนของเงินที่คล่องตัว วันนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องการเงินมากนัก เพราะจะมีเข้ามาไม่ขาด และความสามารถในการบริหารเงินของคุณก็เป็นเลิศ สิ่งที่ควรระวัง คือความไม่รอบคอบ ที่อาจทำให้การเงินรั่วไหลได้ งานวิ่งเต้น ติดต่อเจรจา จะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนมีคู่ เหมือนความรักไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแตกต่างนัก เพราะไม่ค่อยสนใจกันและกัน ให้ลองเพิ่มความหวานขึ้นมาอีกก็จะดี ส่วนคนโสด คุณสนใจแต่คนที่อยู่สูงกว่าคุณ จึงมักจะอกหัก ไม่สมหวัง ลดสเปคลงมาบ้าง ก็อาจจะเลิกโสดได้ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนาและความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ทำงานไม่กังวลมาก แค่ลุยเข้าไปทำตามแผนที่วางไว้ คุณมีความโดดเด่นในด้านความขยันขันแข็ง แข็งแกร่ง ไม่อ่อนไหวปวกเปียก ทั้งยังยืดหยุ่นและมีไหวพริบ วันนี้งานอาจเหนื่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด การเงิน วันนี้การวางแผนการเงินระยะยาวอาจไม่เป็นไปตามคาด ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้จะเข้ามากระทบ เช่น ภาษี รายจ่ายฉุกเฉิน หรือข้อผิดพลาดทางเอกสาร คุณควรตั้งงบสำรองสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันไว้ล่วงหน้า หลีกเลี่ยงการคาดหวังรายได้ก้อนใหญ่จากช่องทางเดียว การมีแผนสำรองหลายชั้นจะช่วยลดความเสี่ยงได้มาก ความรักและครอบครัว จะมีโชคในด้านความรัก คุณอาจได้พบกับคนที่คุณฝันไว้ ได้สานสัมพันธ์กันอย่างหวานชื่น รักชอบใคร วันนี้ให้รีบเข้าไปทำความรู้จัก คนมีคู่ และคนมีครอบครัว ก็มีความสุขดี ทั้งยังอาจได้รับของขวัญมีค่าจากคนรักอีกด้วย สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยงและมรดก เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ไม่ควรร่วมหุ้นลงทุน หรือเปิดกิจการใหม่ ไม่ว่าจะกับญาติพี่น้องหรือสามีภรรยา การเริ่มงานใหม่ใดๆก็ยังไม่เหมาะนัก เพราะมีเกณฑ์ที่จะล้มเหลว งานที่ทำอยู่ วันนี้ต้องรอบคอบให้มาก และอย่าเพิ่งเชื่อใจใคร การเงิน การเงินของคุณจะมีความสมดุลมากขึ้น ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีจิตใจดี เมื่อคุณได้รับ ก็จงรู้จักให้ รู้จักแบ่งปันด้วย การวางแผนและการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ จะช่วยเสริมสร้างฐานะทางการเงินให้มีความยั่งยืนในระยะยาวได้ ความรักและครอบครัว คนโสดมักจะเลือกมาก ต้องการคนที่พร้อมทุกด้าน จึงทำให้ยังลังเล และครองโสดต่อไป หากคุณพยายามในการพัฒนารูปลักษณ์ให้ดีขึ้น ก็มีเกณฑ์ได้พบคนที่ฝันได้ ส่วนคนรัก คู่ครอง ช่วยกันคิดช่วยกันทำมาหากิน แต่ควรหาเวลาออกไปใช้เงินซื้อความสุขกันบ้าง สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ยอดขายในวันนี้อาจไม่ได้เพิ่มขึ้นชัดเจนแต่มีแนวโน้มทรงตัวในระดับที่พอควบคุมได้ควรให้ความสำคัญกับการบริหารต้นทุนโดยเฉพาะค่าขนส่งค่าวัตถุดิบหรือของเสียในสต็อกเพื่อไม่ให้กำไรหายไปโดยไม่รู้ตัว การเงิน มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นมีความร่วมมือในเรื่องการเงินที่เป็นปัจจัยสำคัญให้คุณสามารถเพิ่มพูนฐานะได้เมื่อคุณพร้อมแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดร่วมกับคู่ค้าความเข้าใจในเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้การตัดสินใจในเรื่องการลงทุนมีความรอบคอบและมีประสิทธิภาพนำมาซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจในทุกขั้นตอน ความรักและครอบครัว รักมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในใจของคุณยังรักแต่ก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวจึงอาจจะมีการตกลงแยกกันอยู่หรือห่างกันสักพักเพื่อเพิ่มช่องว่างของคู่รักคนโสดหากคุณกล้าพอที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนที่คุณชอบคุณก็จะแปลกใจที่มีผลตอบรับที่ดีกว่าที่คาดไว้ สีมงคลสีแดงสีทองเสริมชื่อเสียงความเป็นมงคลความอุดมสมบูรณ์และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อยผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม เวลามงคล สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้ต้องระวังอุบัติเหตุในการทำงานให้มากยิ่งผู้ที่ทำงานที่มีความเสี่ยงจำเป็นต้องระวังให้มากอย่าประมาทเด็ดขาดบางคนจะได้รับข่าวร้ายเรื่องงานอาจจะตกงานหรือถูกลดเงินเดือนงดโบนัสที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ส่วนงานรับจ้างค้าขายวันนี้ก็จะไม่ทำกำไรหรือรายได้ให้กับคุณได้มากนัก การเงิน ครอบครัวจะมีส่วนช่วยในเรื่องการเงินหากพบปัญหาการเงินควรปรึกษาคนในครอบครัวเป็นอันดับแรกบางคนจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องมงคลในบ้านหรือมีโชคจากคนในครอบครัววันนี้จะหาเงินง่ายกว่าทุกวันธุรกิจที่เกี่ยวกับการจัดเลี้ยงเด็กและคนชราจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ให้ระวังสุขภาพโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระดูกมีเกณฑ์ที่จะเกิดกับเด็กในครอบครัวความรักของคนโสดที่มีคนคุยยังไม่ก้าวหน้าหรือถึงขั้นไปต่อไม่ได้ส่วนคนมีครอบครัวควรลดความเอาแต่ใจลงบ้าง สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพจากผู้อื่น ความสามัคคีในหมู่คณะ เวลามงคล สิบห้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน หากคุณคิดจะขยายธุรกิจ ย้ายงาน หรือเปิดธุรกิจส่วนตัว วันนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมาก อาจได้มีการตกลงทำสัญญาร่วมหุ้นทำธุรกิจที่คุณฝัน หากเป็นข้าราชการ ก็มีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จ เชิดชูเกียรติ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ หากยังเรียนอยู่ ก็จะประสบความสำเร็จในการเรียนตามตั้งใจ การเงิน การเงินของคุณอาจเผชิญกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและความสูญเสีย จากการตัดสินใจในอดีต ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเสียใจ แต่สิ่งสำคัญ คือการมองหาแสงสว่างในความมืด และเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อที่จะวางแผนการเงินที่มีความรับผิดชอบ และมองเห็นอนาคตที่สดใส ความรักและครอบครัว หากคุณเป็นม่าย วันนี้เรียกได้ว่าเป็นม่ายพราวเสน่ห์ มีความดึงดูดทางเพศสูง แต่ก็มักจะช่างเลือก คนโสดอ่อนไหวกับความรัก ใจเสียง่าย แต่ก็ยังฟอร์มเยอะ และวันนี้จะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจมาก ลองเปิดใจดูบ้างก็ได้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที